อืมมาดูรีวิวสินค้านะครับ วันนี้สั่งไมค์ สั่งไมค์ BOYA เอ็ม วัน ดูนะครับ แกะดูครับ แกะดู แกะดูพร้อมกัน โอ้ ดูหน้าตาแบบไหน สั่งมาจาก ลาซาด้า อืม อืมเอาแพ็คมาอย่างดี นี่ มีใบอะไร ใบสั่งซื้อ เห็นไหมมีใบสั่งซื้อ BOYA by เอ็ม วัน ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไมค์อัดเสียงกล้องมือถือสายยาวหกเมตรโอ้นะฮะดู ครับ โอ้ดูดูหน้าตาแบบไหน โอ้แพ็คซีลมาใช้ได้ แพ็คซีลมาใช้ได้ มีอะไรบ้างในหนึ่งชุด ซื้อมาหนึ่งชุดมีอะไรบ้าง ดู โอเค กล่องใช้ได้ไม่ชำรุด โอเค อืม by เอ็ม วัน สมัย BOYA ความยาวหกเมตร ลองดู ลองดู อืม อืม <coughs> ความยาวหกเมตร แกะดู <coughs> แกะดูหน้าตาเป็นยังไง โอเค โอ้ ใส่ถุงหนังมาให้ นี่มีสติกเกอร์ BOYA นี่ใส่ทองมาให้ โอเคอยู่ โอเค นี่ ใส่ไมค์ BOYA ความยาวหกเมตร โอ้ นี่มีไมค์ มีฟองน้ำไหม <coughs> ในถุงนี้มีอะไรบ้าง นี่ อ๋อ มีแจ็คตัวใหญ่เสียบลำโพงด้วย นี่ลองดูมีอะไรมีอ๋อมีฟองน้ำ โอเค มีฟองน้ำ มีที่หนีบเสื้อ มีไม้ตัวใหญ่ มีถ่านหนึ่งก้อน มีถ่านหนึ่งก้อนอ๋อโอเคครับ เสร็จเรียบร้อยใช้ได้ผ่าน เดี๋ยวมาทดลองใช้กันครับ